สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักประจำเดือนธันวาคมนะคะ อาจจะเหลือแค่ไม่กี่วันนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เออไม่สบายแล้วก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาด้วย ก็อาจจะเพิ่งว่างมาทำนะคะ ก็ให้ดูเป็นภาพรวมแนวโน้มของวันที่เหลือก็ได้ เพราะเดี๋ยวเดือนใหม่ก็ต้องทำเพิ่มอีกอยู่ดี โอเคค่ะ คลิปนี้จะเป็นของราศีกุมภ์นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคมจนถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ เดี๋ยวราศีอื่นจะพิมพ์ไว้ตรง description box ด้านล่างนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นการนับแบบโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นอีกราศีหนึ่ง อย่างเช่น ก่อนหน้านี้เราเป็นราศีมังกรอะไรอย่างเงี้ย เป็นทั้งมังกรทั้งกุมภ์ เห็นบางที่ก็เป็นมังกร เห็นบางที่ก็เป็นกุมภ์ เพราะว่าบางที่แล้วแต่ที่เขาอาจจะนับคนละแบบนะคะ เราอาจจะดูควบคู่กันก็ได้ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวดูภาพรวมช่วงเดือนธันวาคมให้ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Six of Pentacles Ten of Swords แล้วก็อะไร Metamorphosis โอเค มองว่าเอ่อช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย บางคนน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆเลยนะคะ เปลี่ยนจากขั้นตอนหนึ่งไปสู่อีกขั้นตอนหนึ่ง เปลี่ยนสเต็ปไปเลย ก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่าพยายามมาหนักมาก อย่างเช่นจะทำธุรกิจศึกษาหรือว่าวิจัยมาเยอะมากๆ เริ่มที่จะลงมือทำ เริ่มที่จะเปิดกิจการลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ย เข้ามามากขึ้น อืม หรือว่า เอ่อ เรื่อง เรื่องอะไรดี เรื่องความรักก็ได้ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ทุ่มเทกับคนนี้เยอะมาก ให้ไปเยอะจัดเต็มมากๆ อะไรเงี้ย เราอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นก็ได้ หรือในขณะเดียวกันนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์หลุดพ้นจากอะไรบางอย่างก็ได้นะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเหมือนไพ่ใบนี้เลย Ten of Swords คือการแบกรับแบกสภาวะอะไรที่มันหนักมากๆในชีวิตนะคะ มันแบบไม่ไหวแล้วตอนนี้มันต้องเปลี่ยน มันต้องมองหาการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วแหละ ไม่งั้นถ้าทนต่อไปมันจะตุยเย่เอาได้นะคะ ประมาณนั้น อืม ก็เลยเป็นช่วงเดือนที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆ ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น แล้วบางคนต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าสิบดาบเนี่ย อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังแกนกลางลำตัว ปวดหลัง ปวดกระดูกอะไรพวกนี้มีเกณฑ์ผ่าตัด ได้นะคะ ถ้าเป็นหนักๆอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับของมีคมอะไรต่างๆ ถ้าเป็นอุบัติเหตุเนาะ โอเคค่ะ แล้วหกเหรียญเนี่ย หกเหรียญมันก็คือ การให้หรือการได้รับ ถ้าสมมติเราเป็นคนที่ มีความเชี่ยวชาญ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรบางอย่าง เราก็เป็นผู้ให้ผู้ถ่ายทอดความรู้กับคนอื่น อย่างเช่นมันอาจจะไปเด่นในการงานที่เป็นครูเป็นอาจารย์ อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม หรือไม่ก็ถ้าเราเป็นฝ่ายที่แบบรับ โอกาสจากคนอื่น ก็หมายถึงมีผู้ใหญ่ มีคนที่เคารพคนที่ใจดีอะไรเงี้ย มอบโอกาสมาให้เรา ให้ความสนับสนุน ให้ เงิน ให้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้ อืม โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจาะลึกความรักเนาะ แต่ละสถานะเลยเริ่มต้นด้วยคนโสด คนโสด ขอดูความรักที่ผ่านมาก่อนเป็นไงบ้าง เป็น Nine of Pentacles Page of Pentacles Three of Pentacles Pentacle ทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ Ace of Pentacles มันเหมือนแบบเราตั้งใจทำอะไรบางอย่างมากเลย เหมือนอะเหมือนอารมณ์ยังชิลอยู่กับ งานกับอะไรในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ แบบว่า กำลังมีไฟในการทำงานเลย กำลังเริ่มธุรกิจ กำลัง จะลงทุน สร้างบ้านจะ เหมือน ทำให้ชีวิตมันก้าวหน้าขึ้นขึ้นไปอีก อารมณ์ประมาณนั้น นะคะมันก็อาจจะมีคนเข้ามาบ้างแหละ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นไพ่เหรียญขึ้นมาหมดเลยนะคะ มันก็ยังดูดูไปยาวๆอ่ะ มันเป็นวงกลมอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ดูยาวๆไป ไม่ได้จะต้องรีบร้อนต้องตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลยคบกันเลยไหมอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้น คนที่มาดูเนี่ยอาจจะต้องแบบเวลาคุยกับใครต้องคุยไปนานๆก่อน ไม่ได้ต้องรีบร้อนว่า คุยแค่เดือนเดียวเราคบอะไรอย่างนั้นนะคะ มันจะดูลึกซึ้งหลายๆด้าน นะคะ อืม แล้วก็คือแปดเหรียญมันก็ มันเหมือนเหมือนมุ่งหน้ากับการทำงาน โฟกัสอะไรบางอย่างที่ตอนนี้ตั้งใจมากๆ ตั้งใจทำงานหาเงิน กำลังมีความสุขกับการ ซื้อของกับการใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวดูว่าช่วงธันวาคมหรือว่าวันที่เหลือเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ ความรักคนโสด The Lovers Six of Cups Five of Cups Knight of Swords คือบางคนเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติมีคนเก่าหรือมีคนในใจอ่ะ มันอาจมีการวนเวียนกลับมาได้นะคะ แต่การวนเวียนเนี้ยมัน มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะ มันเหมือนสมมติ ทักเรามาอยู่ๆก็ทักมาแบบว่า เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้ว พอคุยได้แค่วันสองวันแล้วก็หายไปอีกแหละ อะไรอย่างเงี้ยนะค่ะ ประมาณนั้นแล้ว อาจจะไม่ใช่คนเก่าอย่างเดียวก็ได้นะ สมมติคนที่ไม่มีเลยเนาะ มันก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้ The Lovers มัน คือเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ มีคนเยอะแยะเข้ามา หรือเราอาจจะต้องทำงานที่ต้องเจอคนเยอะอยู่แล้ว ต้องออกไปข้างนอก ต้องเข้าสังคม ต้องอะไรนู่นนั่นนี่ ต้องเจอคนมากหน้าหลายตาอยู่แล้ว เราก็อาจจะได้มีความรู้สึกดีๆ ได้พูดคุยกับใครสักคนนะคะ อืม แต่มองว่า มันเหมือนจะต้องค่อยๆทำความรู้จักกันไป ที่บอกกันตอนแรก ว่าต้องค่อยๆทำความรู้จักหลายๆด้านของเขา เพราะว่าช่วงแรกมันอาจจะยังไม่ได้มั่นคงมาก อาจจะมามาหายๆอยู่ หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เราก็ได้นะที่นึกถึงคนเก่าอ่ะ คนที่เข้ามาเนี่ยยังคงแบบยึดติดกับคนเก่าอยู่ก็ได้ มันก็เลย ในตอนนี้มันยังเหมือนแบบเลือกคนที่ดีที่สุด อืม เพราะว่าก็ไม่อยากเจ็บเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว อะไรอย่างนั้นนะคะ แต่มองว่าเราก็คือไม่ได้เหงาแน่ๆคนโสด ก็คือได้มีคนแวะเวียนเข้ามาจีบเข้ามาคุยอยู่แน่ๆนะคะ แต่ถ้าถามถึงว่าจะได้คอมมิตเมนต์หรือไหมอะไรขนาดนั้นมันก็น่าจะยัง อืม สำหรับคนที่แบบ เพิ่งคุยอะนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ที่บอกว่าก็ต้องคุยไปนานๆ อาจจะสักแบบ เจ็ดแปด เดือนเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสด สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูความรักที่ผ่านมาก่อนเป็นยังไงบ้าง The Chariot พลังงานต่างชาติมานะคะ Five of Swords อาจจะยุ่งๆอ่ะ มันหลายๆเรื่องหรือหลายๆคนก็ได้นะคะ Nine of Pentacles The Empress หรือไม่ก็แบบว่า อืม สมมุติเราดีลกับใครคนนั้นอาจจะมีเสน่ห์หรือว่ามีคนเข้าหาเยอะก็ได้นะคะ ทำให้เรารู้สึกว่ามันจะต้องแข่งขัน มันต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะใจกันอะ หรืออันนี้อาจจะสลับกันก็ได้นะ อาจจะเป็นเขา มีคนเข้าหาเราหลายคน แล้วรู้สึกว่าต้องแข่งขันเพื่อเอาชนะใจเราอย่างนี้ก็ได้ อืม เนี่ยมันดูมีความยุ่งวุ่นวาย ห้าดาบ ติดติดขัดขัด เดี๋ยวจะพัฒนากับคนนี้ คนนี้ก็เข้ามา หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเดี๋ยวจะไป โฟกเดี๋ยวจะเริ่มที่จะคุยกันมากขึ้น ก็มีงานเข้า ต้องไปจัดการงานหรือหน้าที่ก่อนอะไรเงี้ยนะคะ มันเหมือนมันมีอุปสรรคเข้ามาอยู่เรื่อยๆอะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ไม่ได้ลงตัวขนาดนั้น หรือบางคนต้องระวังคนที่มีเจ้าของ อืม นะคะ แล้ว ถ้าช่วง ธันวาล่ะ จะเป็นยังไงต่อ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงธันวาความรัก Ace of Cups Six of Wands Four of Swords มันดูนิ่งๆเลยนะคะ Queen of Swords หรืออารมณ์แบบว่า คืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถามหาความชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ว่าสรุปแล้วมันยังไงต่อ อย่างเช่น มันอาจจะนิ่งมาสักระยะแล้ว มันไม่มีปฏิกิริยาการตอบสนองอะไรที่มันจะเห็นไปในทางที่ดีก็จะเริ่มมีการมาพูดคุยกัน ว่าสรุปจะยังไงจะคุยจะคบอะไรยังไงประมาณนั้นนะคะ มันน่าจะมีฝ่ายหนึ่งที่แบบจะชัดเจนแล้วนะ คือถ้าไม่คบ ถ้าไม่คุยก็บอกกันอะไรอย่างเงี้ยนะอืม ไม่งั้นจะได้ไปต่อแล้ว จะได้ ไปหาคนใหม่ ได้ไปคุยกับคนอื่นแล้ว อารมณ์นั้น เนี่ยเพราะว่าหนึ่งถ้วยมันก็มีการเริ่มต้นใหม่ หรือไม่งั้นเราอาจจะได้ไปโฟกัสเรื่องงาน ถ้าไม่คุยกันต่อ ก็ขอไปโฟกัสเรื่องงานอะไรที่มันจะสร้างความมั่นคงในชีวิตกับเราได้มากกว่าดีกว่า อืม เพราะว่ามันอาจจะมีบางความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันนิ่งๆเรื่อยๆแล้วอะค่ะ มัน มันอาจจะถึงจุดที่มัน ไม่ได้รู้สึกเหมือนก่อนหน้านี้แล้วที่แบบพยายามเข้าหากันมาก พยายามเข้ามาคุย แต่พอหลังๆมันเริ่มแบบแผ่วลงอะ อืม เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนธันวาน่าจะชัดเจนแล้วแหละว่าจะไปต่อไหมหรือว่าพอแค่นี้ นะคะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแล้วแต่คนเนาะ ถ้ามันแบบ ยังพอคุยกันได้คุยกันเข้าใจอย่างเงี้ย มันก็ไปต่อ อืม แต่ถ้ามันคือเหมือนมีฝ่ายชัดเจนมากๆแล้วว่ามันไม่น่าไหวแล้วก็ก็จะพอ ประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ โอเคค่ะ ต่อมาคนมีคู่นะคะ ขอดูความรักที่ผ่านมาก่อนเป็นไงบ้าง คนมีคู่ ราศีกุม Five of Pentacles The Star Ten of Wands King of Swords ทำไมมันดูเหมือนแบบ พยายาม ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาหรือ มีเรื่องที่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะปรับกันได้ ไม่น่าจะแก้ไขได้ดีแล้วอะ ก็อาจจะเป็นเชิงที่แบบมีกำแพงหรือว่า พยายามที่จะไม่สนใจอีกฝ่าย อาจจะแบบตั้งหน้าตั้งตาในการทำงาน เพื่อที่จะให้ยุ่งยุ่ง นะคะ อย่างเช่นมีอีก คือมีปัญหากันแล้ว มีอีกฝ่ายพยายาม มีอีกคนที่พยายามที่จะเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์ เราก็ทำเป็นเหมือนเฉยๆนิ่งๆ หรือแบบ ก็ทำงานของเราไปหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม คือมันไม่ได้ดูเป็นแบบเป็นความรักที่มาคุยกันตลอด มันดูแบบมุ่งหน้าทำงาน แล้วก็ อีกคนก็รอไปรอคุยรอ มาหารอเจออะไรอย่างนั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ใครบางคนในความสัมพันธ์เนี้ยกำลังเหมือนแบบกำลังจะทำตามความฝันกำลังจะตัดสินใจ เพื่อที่จะ เหมือนแบบยกตัวอย่างนะคะ คือต้องทำงานเนี้ยต้องรับโปรเจกต์เนี้ย เพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้น เพื่อให้ได้เงินเดือน เพื่อให้ความก้าวหน้ามันสูงขึ้น มันก็เลยไม่สามารถที่จะโฟกัสเรื่องความรัก ได้ หรืออย่างเช่นบอกว่า อ่ะอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่เป็นฝ่ายที่แบบต้องทำงานหนักนะคะ กำลังยุ่งยุ่งอยู่อย่างเงี้ย เราก็อยากคุย อยากหาความชัดเจนอย่างเงี้ย เขาอาจจะบอกว่าไม่ค่อยว่างเลย เดี๋ยวค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะคะ อืม โอเค แล้วถ้าช่วงธันวาคมเป็นยังไงบ้าง ความรักคนมีคู่ Two of Pentacles Three of Pentacles Ten of Cups ดูดีขึ้นมากๆเลยนะ ดูโอเคขึ้นนะ Six of Wands คือถ้าใครบางคนเนี่ยค่ะ มี มีคู่แล้วแบบมีครอบครัวแล้วเนี่ยค่ะ มันก็ถือว่าเป็นความรักที่แบบมั่นคงอยู่นะ มันก็ยังไปต่อ มันไม่ได้มีเกณฑ์เลิกลา ไม่ได้มีอะไร อืม หรือว่าคือสองเหรียญมันก็เป็นสภาวะที่พยายามปรับสมดุล อย่างเช่น ทำงานแล้วก็พยายามที่จะมาเอาใส่ใจ เอาใจใส่กัน มาดูแลกัน พยายามไม่ให้ขาดตกบกพร่องในหน้าที่ของตัวเอง อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อืม แล้วก็อาจจะมีการวางแผน คือมันเหมือนมีการพูดคุย เคลียร์กัน สมมติมีอะไรที่สงสัยอะไรที่อยากจะเคลียร์ ก็จะได้เคลียร์ ได้ปรับความเข้าใจ นะคะ หรือบางคนเนี่ย ถ้าอยากหาตัวช่วยนะคะ สมมติ เราเข้าหาเขาแล้วเขาปฏิเสธตลอดเลย พยายามหาตัวช่วย สามเหรียญมันก็คือต้องมีตัวกลาง อย่างเช่นมีครอบครัวแล้วก็อาจจะมีลูกเป็นตัวกลางสื่อสารระหว่างเรากับเขา หรือแบบเป็นเพื่อนมีเพื่อนก็ได้นะคะ มีครอบครัวคนที่สนิทอย่างเงี้ย การคุยกันแบบสามคนหรือว่าหลายๆคนมันจะโอเคกว่า กับการที่มาพูดกันอยู่สองคน เหมือนมีคนอื่นช่วยพูดนะคะ ถ้าสมมติก่อนหน้านี้มีปัญหากันนะคะ ถ้าไม่ได้มีก็โอเค มันเหมือนเป็นช่วงที่แบบวางแผนเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ในครอบครัว ชีวิตเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับ เพื่อให้มันมีความสุขที่สุดอะอืม เพื่อให้มันประสบความสำเร็จ เนี่ย เพราะว่าจริงๆสามใบเนี้ยมันเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับ ความสำเร็จในชีวิต การแต่งงาน การมาคุยกันแบบ จับเข่าคุยกันเลยว่า จะยังไงต่อ จะวางแผนแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ มันดูมีความลงตัวมากขึ้นนะ อืม ประมาณนั้นถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับคนมีคู่ ในช่วงเดือนธันวาหรือว่า เวลาที่เหลือ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันได้นะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ